หกราศีครับ ปังเปิดทรัพย์รับโชคใหญ่ ประจำวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีราศีไหนบ้าง ติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ครับ หกราศีนะครับ เรียกได้ว่าดวงเข้าขั้นโชคดีครับ มีลุ้นในการเสี่ยงโชคจับฉลากชิงทุนลุ้นรางวัลนะฮะ ก็มีทั้งหมดหกราศีครับ ได้แก่ ราศีแรกครับ คือราศีเมษหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีเมษนั่นเองฮะ เนื่องจากดาวเกตครับ ดาวแห่งเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ หรือเลขเก้าไทยเนี่ยครับ โคจรอยู่ในเรือนกระดุมพระนะฮะ กระดุมพระแปลว่าเงินทองทรัพย์สิน เรียกได้ว่าคนราศีเมษจะมี เงินมีทรัพย์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะฮะ ร่วมกับดาวพระราหูครับ ดังนั้นคนเมษนะฮะ ก็เตรียมตัวเฮได้เลยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคนะครับผม ช่วงนี้นะ สายมูทั้งหลายก็หาโอกาสครับ ไปทำบุญนะ ไปเสริมดวงครับ เลขเก้ากับเลขแปดเนี่ย เกี่ยวข้องกับสถานที่เก่าๆนะฮะ สถานที่โบราณนะครับผม เลขแปดเนี่ยหมายถึงท้าวเวสสุวรรณหรือพระราหูจะได้เสริมไง ในเรื่องของการเงินการทองนะครับ แล้วช่วงนี้ครับ คนเมษนะ ที่มีเซนส์แรงนะฮะ หรือชอบฝันบ่อยๆครับ สามวัน เจ็ดวันก่อนถึง จังหวะนะฮะ วันที่สิบเจ็ดนะ ถ้าฝันเห็นอะไรแล้วเนี่ย มีโอกาสครับ อ่า เอามาตีความนะ เผื่อจะได้เลขเด็ด เพราะว่าช่วงนี้ครับ ดวงคนราศีเมษฝันแม่นนะฮะ เออ จะมีโอกาสสำเร็จในเรื่องของเรื่องโชคลาภนะครับผม และอีกหนึ่งอย่างครับ บุตรบริวารก็ให้โชคด้วยนะครับ เพราะดาวบุตรบริวารคือดาวพระอาทิตย์ครับ โคจรครับ เข้าในเรือนลาภะนะ เป็นคู่มิตรใหญ่กับดาวพฤหัสบดีนะครับ นั่นแสดงเห็นว่าดวงคนเมษเนี่ยนะจะมีโชคจากบุตรบริวารนะครับ ก็เรียกได้ว่าชุดช่วงนี้ เป็นคิวของคน คนเมษแล้วนะครับผมนะนี่คือราศีแรกนะครับ ราศีที่สองครับ ได้แก่ราศีมิถุนนะฮะ หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมิถุนครับ เรียกได้ว่าครับดาวตัวแทนโชคลาภครับ ก็คือดาวพระอังคารครับ จะโคจรครับสถิตในเรือนปัตตนิ ปัตตนิหมายถึงแฟนคนรักคู่ครองหุ้นส่วนคู่ค้านะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนมิถุนเนี่ยดวงจะเฮงนะฮะ ดวงจะมีโชคจากแฟนคนรักคู่ครองนะครับ หุ้นส่วนคู่ค้า นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้นะครับ อ่า นะฮะ ทำการค้านะครับ ได้หุ้นนะฮะ คนเขาเรียกว่ามิตรคู่ใจก็มีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับ มีโอกาสขยับขยายในเรื่องของช่องทางนะฮะ ลูกค้าเก่าๆ ลูกค้าเดิมๆนะครับ ก็จะกลับมาหรือลูกค้าใหม่นะฮะ ก็เรียกได้ว่า ก็เขาเรียกว่าอะไรโฆษณาปากต่อปากเนอะเอออย่างนี้ดีกว่านะครับก็จะมีลูกค้าเข้ามาครับเรียกว่าดวงช่วงนี้ครับ ดวงคู่ครองคนรักหุ้นส่วนจะให้โชคให้ลาภเพราะฉะนั้นเนี่ย สื่อนำโชคหรือเลขมงคลนำโชคครับก็เลขที่เกี่ยวข้องกับคนรักนะหุ้นส่วนนั่นเองนะครับก็อายุวันเดือนปีเกิดนะฮะเลขบัตรประชาชนท้ายสามตัวหลังหรือแม้กระทั่งเบอร์โทรศัพท์ อันนั้นก็ทำให้คุณจะเกิดโชคได้นะครับส่วนคนโสดเนี่ยถ้ายังไม่มีแฟนไม่มีคู่ค้าไม่มีลูกค้าเนาะหรือกำลังศึกษาอยู่ก็เพื่อนรักก็ได้นะครับหรือคนที่เราไว้ใจที่สุดนั่นแหละนะไปดูซินะครับว่าเขาเกิดวันไหนพศอะไรนะครับเลขบัตรประชาชนของเขาเลขสามตัวท้าย เป็นอย่างไรนะฮะนั่นแหละฮะจะเป็นสื่อนำโชคให้คนราศีมิถุนเนี่ยเรียกได้ว่ามีจังหวะปั๊วปังเลยนะครับ <laughs> นะฮะเข้ามาแบบไม่คาดฝันนะครับผมหาโอกาสครับ ไหว้สักการะนะฮะดาวอังคารเป็นดาวตัวแทนโชคลาภครับหาโอกาสครับไปสักการะไหว้ครับพระเจ้าตากสินวงเวียนใหญ่ นะฮะเสริมไงเรื่องการค้าขายเสริมความเฮงนะครับเสริมเรื่องโชคที่จะเกิดขึ้นนะครับในช่วง เดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับนี่คือข้อมูลนะของคนราศีมิถุนเอาไปพิจารณานะครับดูเองนะกันนะจ๊ะอ่านะฮะ ราศีที่สามครับคือทีมตุลหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีตุลครับนะนะครับช่วงนี้เรียกได้ว่าดาวโชคลาภครับคือดาวพระอาทิตย์ครับโคจรร่วมกับดาวพฤหัสบดีเป็นคู่มิตรใหญ่อยู่ในเรือนปุตตะนะฮะตีความหมายว่านะครับปุตตะคือสิ่งเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆดาวพฤหัสแปลว่าเพื่อนนะฮะ จะมีเพื่อนใหม่จะเพื่อนใหม่จะให้โชคนะครับหรือสังคมใหม่ๆจะให้โชคเพราะฉะนั้นเนี่ย คนตุลนะครับในช่วงนี้นะถ้ามีการ deal connection มีการติดต่อหรือมีสังคมใหม่ๆนะคะ ตรงนั้นแหละครับจะเกิดโชคลาภจะเกิดช่องทางนะครับสื่อนำโชคของคนราศีตุลนะก็ลองดูครับวันเดือนปีเกิดของเพื่อนนะฮะหรือไปร่วมสัมมนาก็อ่าก็ลองดูฮะเขาเรียกว่าอะไรนะเลขบัตรประจำตัวนะนะสามตัวท้ายของเพื่อนนะครับผมหรือ บัตรเลขอะไรก็ได้นะ อายุของเพื่อน นะครับผมตรงนี้นะครับก็จะเป็นนำพาในความเฮงนะฮะในเรื่องของโชคลาภดวงคนตุลมีลุ้นนะนะฮะช่วงนี้ครับต้องเรียกได้ว่าเป็นจังหวะของ ดวงชะตาที่จะเกิดนะงอกเงยในเรื่องของรายได้ในเรื่องของการทำมาหากินแล้วก็เรื่องโชคลาภด้วยนะครับผม วิธีเสริมดวงครับคนตุลนะฮะดาวอาทิตย์เด่นครับร่วมกับดาวพฤหัสบดีเนะอาทิตย์นี่แปลว่าแสงไฟนะครับไปทำบุญเกี่ยวข้องกับเรื่องไฟทั้งหมดบริจาค ค่าไฟให้กับวัดนะบริจาค เกี่ยวข้องกับเทียนก็ได้ถวายไปซะนะครับหรือถวายหลอดไฟนะฮะถวายเออเขาเรียกว่าอะไรนะความสว่างไงนะครับหรือหรือถวายหรือไปทำบุญเกี่ยวกับแว่นตาสายตา นะฮะจะได้ปังๆกันเลยทีเดียวนะครับผมเออในช่วง เดือนกุมภาพันธ์นี้ครับของชาวราศีตุลฮะนี่ครับคือคนราศีธนูหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีธนูนั่นเองครับ ราศีธนูครับดาวศุกร์ครับดาวตัวแทนโชคลาภครับทับราศีเกิดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนธนูฮะตัวเองนะครับจะมีเสน่ห์จะมีโชคจะเป็นแม่เหล็กกระดูดซับนะช่วงนี้นะเพราะฉะนั้นนี่ก็ต้องแต่งตัวดีๆนะฮะเออนะฮะให้บูบุคลิกดียิ้มแย้มแจ่มใสเข้าไว้นะครับเพราะว่าตัวเองเป็นบ่อกเกิดของโชคลาภนะครับเรียกได้ว่าเป็นดวงขาขึ้นของคนธนูเนาะส่วนในเรื่องของการจับฉลากชิงทุนหรือชอบเล่นตัวเลขนะครับชอบเสี่ยงทายเนี่ยหรือชอบเล่นอะไรที่มันรู้สึกว่าวิวในเรื่องของ การเสี่ยงโชคนะฮะ ตัวเองครับเพราะฉะนั้นก็ดูเลยนะครับวันเดือนปีเกิดเวลาตกเวลาตกฟากก็ไม่ต้องนะ <laughs> เอาแค่วันเดือนปีเกิดพศเกิดนะครับเลขบัตรประชาชนนะครับตรงนี้นะฮะก็จะส่งผลในเรื่องของโชคลาภให้คนราศีธนูได้นะครับหาโอกาสครับไปสักการะนะครับไหว้พระเสริมดวงครับที่วัดพระแก้วนะหรือ อีกที่หนึ่งครับก็คือ พระแม่อุมาเทวีที่วัดแขกนะครับอธิษฐานเลยนะครับช่วงนี้เขาเรียกว่าดวงของคุณเนี่ยแรงมากๆแต่แรงในด้านบวกนะ <laughs> คนธนูนะครับผมสีต่อไปครับคือราศีกุมฮะหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีกุมครับคนราศีกุมครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เขาเรียกว่าฮอตอ่าเรียกว่า top form ครับในเรื่องของการเงินในเรื่องของโชคลาภนะฮะเพราะมีดาวพระอาทิตย์นะครับร่วมกับดาวพฤหัสบดีครับเป็นคู่มิตรใหญ่ครับทับราศีเกิดนะฮะดาวพฤหัสบดีก็เป็นดาวการเงินและโชคลาภครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยเกี่ยวข้องกับ เรื่องราวที่คนอื่นเขาไม่ทำกัน เนี่ยถ้าคนกลุ่มกลับมาทำหรือมารีเมคนะครับมาทำรีไซเคิลใหม่นะครับก็จะประสบความสำเร็จของเก่าๆของเดิมๆที่ซ่อมแซมเอาไว้นะครับก็จะเกิดโชคลาภให้คนราศีกุมนะฮะได้กอบโกยทรัพย์กอบโกยโชคนะครับผมซื้อนำโชคครับศักดิ์สิทธิ์ไง หรือห้องนะครับ คนไข้ผู้ป่วยโรงพยาบาลนะหรือใบสั่งยาก็ได้นะใบเสร็จใบเสร็จแล้วค่ายาก็ได้นะครับ อันนั้นก็จะเป็นตัวโชคลาภนะนะครับมีโอกาสที่จะมีลุ้นนะครับรางวัลใหญ่ไงจะได้แจ็คพอตนะครับแล้วก็ทำบุญเกี่ยวข้องกับสังฆทานยานะครับ แล้วก็ทำบุญเกี่ยวข้องกับ คนที่เจ็บป่วยหรือพระที่อาพาธนะครับเช่น โรงพยาบาลสงฆ์เป็นต้นเพื่อเสริม ความสำเร็จนะครับเสริม ความปรารถนาในเรื่องของโชคลาภ นะจ๊ะผมอันนี้ก็เป็นดวงของคนราศีกุมครับ ราศีสุดท้ายแล้วนะครับได้แก่ราศีมีนฮะหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมีนฮะดวงของคนมีนนะครับช่วงนี้ครับเรียกได้ว่าครับดวงของท่านเนี่ยจะมีทรัพย์ใหญ่จะมีโอกาสเขาเรียกว่า จะมีสิ่งใหญ่ๆนี่นะครับโปรเจกต์งานใหญ่ๆหรือแม้แต่ว่าเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินขนาดใหญ่เข้ามาเป็นโชคลาภเลยนะนะครับเพราะฉะนั้นคนราศีมีนนะดูนะครับในเรื่องของเลขทะเบียนรถนะ เลขทะเบียนบ้านนะครับผมโฉนดที่ดิน นะฮะคนสูงวัย คนที่อยู่ในบ้าน นะครับผมเพราะว่าดวงชะตาครับดาวพันธุนะดาวที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินโคจรครับเข้าในเรือนลาภะนะฮะ เรียกว่าเป็นคู่สมพลเลยนะเขาเรียกว่ามีโอกาสครับถูกรางวัลที่หนึ่งได้เลยนะเอออันนี้นะครับล้อเล่นไปเลยทีเดียวนะครับคนราศีมีนช่วงนี้นะครับเป็นจังหวะขาขึ้นดวงเฮงดวงปัง นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมล่ะในเรื่องของโชคลาภนะครับที่พี่หมอบอกไปส่วนการเสริมดวงนะฮะ ช่วงนี้ก็ ไปเสริมความปังได้เลยนะนะครับไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านเนี่ยแหละครับ ถ้ามีถ้าบ้านใครมีศาลพระภูมิก็ไหว้ศาลพระภูมิถ้าใครมีตี่จูเอี๊ยะก็ไหว้ตี่จูเอี๊ยะนะ หรือใครมีหิ้งพระนะครับก็ไหว้หิ้งพระนะครับก็เราอธิษฐาน นะครับจะเกิดเป็นมงคลเรื่องการเงินเรื่อง ความก้าวหน้าเรื่องโชคลาภให้คนราศีมีนในเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับ ก็ครบแล้วนะฮะกับคำทำนายนะครับเรื่องของโชคลาภนะฮะ ในวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นี้นะครับถ้าชื่นชอบครับก็อย่าลืมนะฮะเป็นกำลังใจโดยการแบ่งปันและแชร์ให้พี่หมอด้วยนะครับจะได้นำคลิปนะฮะหรือทำคลิปดีๆมาเสนอให้เพื่อนๆนะครับแล้วก็ เอามานะฮะให้มาวิเคราะห์ ดู เป็นแนวทางนะครับผมเอาละครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ